เคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะอ่ะก็มาพบกันในช่วงตอนบ่ายนะครับของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสาม เนาะตรงกับวันพุธนั่นเองนะครับอ่ะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีของเลขดับลดต้นทุนผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับปักหลักหน่วยบนแอดมุกเนาะรัฐบาลการประมูลนะครับชุดสรุปบนล่างแอดหมาน้อยคอยรักนะครับแล้วก็จะเป็นของหลักหน่วยล่างแอดนันเนาะแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกทุกท่านเนาะดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับเราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเล่นอย่างเซียนมาตามนัดนะครับในงวดก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่ผ่านเนาะในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับก็จะเป็นเลขเด่นบนล่างสองตัวเดียวเนาะมาได้ทุกทุกหลักเลยนะครับใครที่ตามหาของเล่นอย่างเซียนมาตามนัดก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเล่นอย่างเซียนมาตามนัดด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดเต็มหนุ่มขอนแก่นนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอย่างที่แอดเคยบอกไปก็ให้เข้าสี่หก สองตัวล่างตรงๆแล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าหนึ่งหกตัวกลับของสองตัวบนด้วยนะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบหกชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับสมาชิกก็อย่าลืมมาแคปหน้าจอไว้เลยเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับต่อมาจะเป็นของหลักร้อยแอดชวโรจน์นะครับก็เป็นสูตรใหม่เนาะของหลักร้อยแอดชวโรจน์นะครับในงวดที่ผ่านมาคำนวณย้อนหลังให้เข้าหลักร้อยบนหกนั่นเองเนาะในงวดนี้ก็จะเป็นหลักร้อยบนเก้านะครับใครที่ชื่นชอบของสูตรใหม่หลักร้อยบนอาจารย์ชวโรจน์ก็ลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลักร้อยบนแอดชวโรจน์ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งตัวเดียวแอดหมื่นนะครับในงวดที่ผ่านมาก็พลาดอีกแล้วเนาะในงวดนี้ก็อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับใครที่ติดตามของเลขวิ่งแอดหมื่นก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหมื่นด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของแอดมินหรือว่าไบมินเนาะในงวดที่ผ่านมาให้มาที่ชุดล่างแต่ไปออกบนซะงั้นนะครับให้มาที่ล่างหกหนึ่งเนาะแต่ก็ไปเข้าหกหนึ่ง สองตัวบนตรงๆนะครับใครที่ซื้อไปกลับก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีชุดล่างทั้งหมดสี่ชุดเหมือนเดิมเลยก็จะมีสองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด แล้วก็สามแปดนั่นเองนะครับชุดเน้นจะเป็นชุดที่สองเจ็ด แล้วก็สามแปดเนาะใครที่ชื่นชอบของแอดมินก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมินด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของแอดหมาน้อยคอยรักเนาะเป็นชุดบนล่างนะครับซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นเด่นหลักสิบหน่วยบนจะมีหนึ่งและก็สองเนาะที่เป็นหลักสิบหน่วยบนในงวดนี้นะครับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีชุดสามตัวบนด้วยเนาะก็จะมีทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับก็จะมีเก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง เก้าห้าหนึ่ง และก็เก้าห้าสองนั่นเองนะครับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีชุดสรุปบนด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้ผ่านแค่ชุดล่างเนาะชุดบนก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับก็จะเป็นสี่หนึ่งและก็สี่สองที่เป็นชุดเน้นเนาะชุดรองให้มาที่ห้าหนึ่งและก็ห้าสองนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดหลักหน่วยล่างแอดหมาน้อยเช่นกันนะครับในงวดนี้ให้มาที่หลักหน่วยล่างจะเป็นสองแล้วก็สามเนาะสมาชิกอย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีชุดสรุปล่างด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ ให้มาที่ชุดล่างไปออกบนเนาะหนึ่งหกนั่นเองนะครับในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับก็จะเป็นชุดสรุปล่างเน้นไปที่ศูนย์สองและก็ศูนย์สามนะและก็ชุดรองให้มาที่หนึ่งสองและก็หนึ่งสามนะครับใครที่ติดตามของแอดหมาน้อยก็ลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหมาน้อยคอยรักด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของแอดสังทองตัวดำหรือว่าแอดชีวิตยังมีหวังเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดในงวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ให้มาที่ศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็สี่เจ็ดแปด แปดเจ็ดแปดเนาะที่เป็นชุดสามตัวในงวดนี้สามชุดนะครับ แล้วก็ให้มาที่แปดเจ็ดเป็นชุดสองตัวบนในงวดนี้นะครับและชุดล่างก็จะเป็นสี่สี่ชุดเดียวเนาะนะครับอ่าก็ใครที่ติดตามของแอดชีวิตยังมีหวังก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดชีวิตยังมีหวังด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของแอดฟ้าใสเนาะชุดล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าชุดล่างตรงๆเลยเนาะสี่หกนั่นเองนะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับให้มาที่เก้าห้าแล้วก็สี่ห้าเนาะชุดล่างเท่านั้นแต่ถ้าจะให้ดีก็อย่าลืมซื้อกันบนด้วยนะครับใครที่ติดตามของแอดฟ้าใสก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดฟ้าใสด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของรัฐบาลการประมูลนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นล่างสี่เนาะแล้วก็ให้เข้าคู่โต๊ดล่างสี่หกนั่นเองนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับก็ให้มาที่เลขเด่นบนล่างมาชัวร์แปดเนาะนะครับแล้วก็ให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับก็จะมีสี่หนึ่งแปด หกสี่แปดแล้วก็สี่ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็ให้มาที่ชุดอ่ะสองตัวบนล่างทั้งหมดสามชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสองแปด หกแปดและเก้าแปดนั่นเองนะครับใครที่ติดตามของรัฐบาลการประมูลก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ อย่าลืมรัฐบาลการประมูลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดอ่าสองตัวบนล่างแอดธนศักดิ์หรือว่าอาจารย์ธนศักดิ์เนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าครบทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าสี่หก สองตัวล่างตรงๆเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าหนึ่งหกตัวกลับของสองตัวบนเช่นกันในงวดหน้าก็มาให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดด้วยกันเนาะสำหรับชุดสองตัวบนนะครับตั้งแต่สามหนึ่งไปจนถึงสองเก้าเลยนะครับแล้วก็ให้มาที่ชุดสองตัวล่างทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดเหมือนกันเลยนะครับตั้งแต่หกศูนย์จนถึงหนึ่งเก้าเลยนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ธนศักดิ์ทั้งชุด บนล่างก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธนศักดิ์ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของแอดหนุ่มบรบือเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับก็จะมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดและห้าเก้านั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบของแอดหนุ่มบรบือก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มบรบือด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพลเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดอีกแล้วนะครับก็ไม่เข้ามาแล้วติดต่อกัน สี่ถึงห้า งวดเลยเนาะในงวดนี้ก็อาจจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพลที่จะเข้าในงวดหน้าก็เป็นได้เลยนะครับซึ่งในงวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่เนาะก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเก้า และ แปดศูนย์ นั่นเองนะครับใครที่ยังติดตามของบ้านไผ่เมืองพลอยู่เนาะก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับลดต้นทุนดับพิฆาตผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับก็เป็นอีกสำนักหนึ่งเนาะที่แอดได้นำมาแบ่งปันให้เกือบทุกทุกงวดเลยนะครับสมาชิกที่รับโชคเนาะก็รับโชคไปด้วยเช่นกันนะครับในงวดนี้ก็มาลงให้แล้วนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะสลากออกบนสี่อ่าหก หก หนึ่งและล่างสี่ หกนั่นเองนะครับในงวดนี้เราก็มารับชมกันพร้อมกันเลยเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามก็มาลงให้แล้วนะครับสำหรับใครที่งบน้อยเนาะก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการลดต้นทุนในงวดหน้ากันเลยนะครับ ก็ให้มาแล้วครั้งที่เก้าสิบเอ็ดเนาะก็พลาดหลุดบนเก้าครั้งและหลุดล่างสี่ครั้งนะครับก็ถือว่าน้อยเนาะก็ถือว่าน้อยครั้งเลยนะครับในงวดนี้ก็ให้มาที่ดับบนตั้งแต่เก้าสิบจนถึงหกสี่เลยเนาะและดับล่างให้มาที่เก้าหนึ่งจนถึงหนึ่งเจ็ดเลยนะครับใครที่ติดตามของเลขดับลดต้นทุนผีเสื้อเทวดาให้โชคอย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขหลักสิบบนเนาะหลักสิบบนแอดสตางค์นะครับก็เป็นอีกสำนักหนึ่งเนาะที่แอดได้นำมาแบ่งปันให้กับทุกๆงวดเช่นกันนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าหลักสิบบนหกเนาะสลักออกบนหก หก หนึ่งนั่นเองนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีหลักสิบบนสอง สาม หกและก็เก้านั่นเองเนาะนะครับเป็นเป็นของหลักสิบบนแอดสตางค์เนาะใครที่ตามหาอยู่ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสิบบนแอดสตางค์ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของปักหลักหน่วยบนแอดมุกนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้าเนาะให้เข้าหลักหน่วยบนหนึ่งนั่นเองนะครับสลากออก หกหกหนึ่งนะครับในงวดหน้าก็ให้มาแล้วนะครับก็จะมีปักหลักหน่วยบนสาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดเนาะเน้นไปที่ปักหลักหน่วยบนจะมีจะมีสามมีห้าแล้วก็มีหกนะครับที่เป็นปักหลักหน่วยบนที่เป็นหลักที่เด่นในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามของปักหลักหน่วยบนแอดมุกก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลักหน่วยบนแอดมุกด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหลักหน่วยล่างแอดนันนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกสำนักที่หลายคนก็อาจจะถามหากันเนาะในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าหลักหน่วยล่างหกนั่นเองนะครับสลากออกล่างสี่ หกเนาะในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้แล้วนะครับเรามารับชมพร้อมกันเลยเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามก็มาลงให้แล้วนะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งเนาะมาแกะจากสูตรของแอดนันนะครับซึ่งสูตรของแอดนันนี้จะใช้หลักแสนเนาะใช้หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนะครับมาบวกกับหลักหน่วยของสองตัวล่างเนาะก็คือห้าบวกศูนย์นั่นเองนะครับก็ได้ห้าเนาะแล้วก็เดินหน้าไปแต้มหนึ่งก็คือหกนั่นเองนะครับก็เข้าหกหลักหน่วยของสองตัวล่างเนาะในงวดนี้ก็มาแกะสูตรของแอดนันให้แล้วนะครับซึ่งก็จะใช้หลักแสนเนาะหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งมาบวกกับหลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับก็จะได้ห้าเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็เดินหน้าไปหนึ่งแต้มก็จะได้หกนะครับฉะนั้นอ่าหลักหน่วยล่างในงวดนี้ของแอดนันนะครับก็จะได้ห้ากับหกนั่นเองนะครับใครที่ รีบเนาะก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนันด้วยนะครับที่แบ่งปันข้อมูลสูตรให้